Uncharted Water Origin นะครับอ่ะเดี๋ยวนี้นะครับเกมสมัยไหนนะครับ คิดไม่ออกนะครับ เราก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เราคิดอะไรไม่ออก เราก็ใส่อันนี้ไปเลยนะครับ เขาเรียกว่าใส่อะไรนะ ใส่อันเนี้ยเพื่อนๆ ใส่ใส่ Origin เข้าไปนะสำหรับเกมที่จะเอามารีมงรีเมคนะเราเล่นเอเชียแล้วกันนะ เพื่อความลื่นไหลของตัวเกมนะครับอ่ะหน้าจอนะครับ ภาพแรกถือว่าให้ความรู้สึกเกี่ยวกับเกมมือถืออย่างมากเลยนะครับอ่าเราเล่นอะไรอ่า crowded เราเราต้องไปเล่นอันที่คนมาเล่นเยอะๆเนาะโอเคป่ะ Indian Ocean ไปเป็น Blue Ocean แล้วกันนะครับอ่าไม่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 ต้องการจะ racist หรืออะไรนะครับ เราไม่เล่น Black Ocean หรือ Indian Ocean นะ เราเล่น Blue Ocean นะครับอ่ะ The current is Peace Server Peace Server PvP S C D Server โอ้โห เราต้องไปเล่น PvP สิ ใช่ไหมเราอยากเล่น PvP อ่ะเมื่อกี้กด connect อ่ะกด connect ใหม่นะครับ โอเคอ่า normal crowded อ๋อ โอเค เราต้องไปเล่นนี่นะครับ common server ก็คือเราไปเล่นอ่ะ Indian เราเป็น Pacific Ocean แล้วกัน ก็คือเราจะได้แบบไปต่อสู้ระหว่างแบบ PVP บนหน้าน้ำนะ ถ้าสมมติเราเล่นแบบ Peace ก็คือแบบเราตีคนไม่ได้นะ อ่ะ go ไปแล้วกันนะครับ อ่ะ MyroGaming นะครับ ชื่อเดิมของเรา ชื่อเดิมที่คุ้นเคยนะ MyroGaming นะ ไม่มีคนเอาอยู่แล้วนะครับ แต่ Myro นี่น่าจะมีอยู่ อ่าโอเค Playing tutorial set in will provide basic of the game begin the map โอเค เรามาดู basic tutorial กันดีกว่านะครับสำหรับอ่าจะพูดได้ยังไงดี สมัยนี้นะครับ tutorial ถือว่าเป็นอะไรที่หลาย ๆ เกมมักจะ มักจะมองข้ามไปนะครับ แต่นัทคิดว่าถ้าเกมไหนนะครับทำ tutorial ออกมาให้รู้สึกได้ถึงความสนุกและเข้าใจเกี่ยวกับพื้นฐานของเกมได้ดีเนี่ย มันจะทำให้ตัวเกมนั้นอ่ะสามารถที่จะไปได้ยาวๆเลยนะครับ ซึ่งเกมที่เป็น tutorial ที่ดีในมุมมองนัทก็คือ หนึ่ง ใน Witcher แต่ Witcher อาจจะนานไปนะครับ ส่วน Elden Ring นี่มันไม่มีอ่า tutorial อยู่แล้ว Hogwarts Legacy นะครับ ถือว่าทำ tutorial ได้ดีมากๆนะครับ แต่อาจจะนานไปนิดนึงบางอันสำหรับผู้เล่นที่เล่นเหมือนกับเกมแนวเขาเรียกว่า hardcore มากๆ จะน่าน่าเบื่อนะครับ อ่าโอเคอู้ภาพกราฟิกถือว่าออกมาสวยนะครับ ถ้ามองมุมมองในเกมของเกมมือถือนัทนัทจะไม่พูดว่าเกมนี้เกมมือถือแล้วกัน ถือว่าเป็นเกมคอมแล้วกันนะครับ อ่า ภาพมันออก ทู ดี ทรี ดี นะ อ่าโอเค เรามาดูกันว่ามันมี voice over ไหมเพราะเมื่อกี้นัทดาวน์โหลด voice over แล้ว Is that Hamburger?
Are the repairs complete?
โอ้ เสียง
It broke a bit. That's okay?
อ่าเป็นไงบ้างหลังจากที่เรือมันซ่อมไปแล้ว
Uh.
โอเคครับ อ่า ก่อนอื่นเลย
I should make sure to go to the Union to compensate them when we return.
อ่ะต่อต่อไม่ไม่เมื่อกี้นะกะจะพูดแล้วว่าแบบไอ
Sounds good to me.
dialogue มันมีแค่แบบเขาเรียกว่าอะไรเกมเกาหลีมันมักจะ sneaky peeky นะเพื่อนๆ ก็คือมันจะมี dialogue แค่ตอนเหมือนกับ สอง สาม สอง สาม dialogue แรก แล้วหลังจากนั้นจะไม่มี dialogue ให้เราฟังเลย แต่อันนี้มีทุกอันนะครับ ถือว่าโอเค ถือว่าดีถือว่าดี
We are ready to depart, Admiral.
Admiral? Us?
Master
Ah, Rocco. What? Now, where should I take you next? Hmm?
อ่ะอันนี้เราก็มาเริ่มไอตัว tutorial นะครับ ต้องต้องขอบอกก่อนนะครับว่า
Prepare to turn.
tutorial เนี่ยถือว่า
Let's move!
เอ่อ control เนี่ยถ้าพูดง่ายๆนะคิดว่ามันทำออกมาเพื่อเขาเรียกว่าอะไรนะ มัน ทำ
I must be cautious.
มันทำออกมาเพื่ออันนี้โดยเฉพาะนะ เกมมือถือโดยเฉพาะเลยนะครับ ในมุมมองของนัทนะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นการ control นะครับ ต้องบอกว่าเกมนี้มันทำออกมาคือเกมมือถือเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าเพื่อนๆต้องคลิกตามเนี้ย ถ้าเพื่อนๆไม่คลิกอ่ะอ่ะเนี่ยนะ ซึ่ง
<laughs> Do not get this. That was.
ถือว่าบังคับได้ยากพอสมควรนะ เกมนี้มันเกมสำหรับมือถืออ่ะอ่ะโอเค ใครเล่นในคอมนี่น่าจะเสียเสียหายไป น่าจะเสียเปรียบเยอะอยู่นะครับ
Leave it to.
ระหว่างเรารอ cutscene เล่นไปนะครับ เราก็มาดูเหมือนกับช่วงที่เพื่อนๆ น่าจะชอบมากที่สุดนะครับสำหรับเกมอ่า Uncharted Water Origin นะครับ ได้รางวัลจากทางเกาหลีไปเยอะมาก เกมนี้เป็นเกมสัญชาติเกาหลีนะครับถูก Publisher โดยเอ้ถูก Publish โดย LINE Game Corporation นะครับ ก็คือพูดง่ายๆ คล้ายๆกับเกมเกาหลีเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ interesting มากหรือว่าน่าสนใจมากครับเขาเหมือนเอาเกม genre เอาระบบเกมหลายๆ อย่างเอามาเหมือนทำให้ผู้เล่นเหมือนกับได้ลองเล่นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับอ่ะคือเกมเนี้ยถ้าเราดูโอ้โหรางวัลเยอะมาก อันนี้เหมือนกับ copy paste ใส่เลยนะ ซึ่งมันไม่ใช่เป็นรางวัลแบบแห่งปีของแบบของเกมโดยทั่วไปก็คือเป็น Korean เอ่อ Korean Game Award ไม่ว่าจะเป็น game design sound คือเรื่อง sound เนี่ยนะต้องยกให้เลยนะครับ แค่นัดเข้าไปเล่นเกมนั้นได้ว่ากับ sound แล้วก็ voice over เกมนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะเทียบเทียบให้เข้ากับเกม Triple A เลยนะครับอ่ะโอเคเห็นไหม Innovation Award โอเค อันนี้ไม่แปลกใจนะครับเพราะดูว่ามันเป็นเกมที่ฉีกมากๆอ่ะเรามาดูเกี่ยวกับคอมเมนต์ดีกว่านะคอมเมนต์นะคนเล่นไปเยอะมาก ส่วนใหญ่นะครับ เกินแบบเขาเรียกว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ จะเป็น mostly negative แล้วก็รีวิวรวมๆก็คือจะเป็น mix นะครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับ คือเอาง่ายๆนะ คือข้อมูลยากๆ มันข้อมูลแบบกากๆ มันก็จะมีอะไรของมันอยู่แล้วนะสำหรับสำหรับอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะสำหรับสำหรับอันนี้เขาบอกว่า I am extremely disappointed in Koei Tecmo and Line game. Too long didn't read. In short, this game career adventure trade combat are severely imbalanced so that they could make it fit around gacha format and their cash shop. อันนี้ให้ความรู้สึกหลังนัดอ่ะ อันนี้นัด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 มารีวิวเนาะมามาเหมือนกับพูดรีวิวหลังจากที่ได้เล่นแล้วนะครับ เพื่อนๆอาจจะเหมือน skip ตรงจุดนี้ได้นะ คือพูดง่ายๆนะ นัดคิดว่าเกมเนี้ยนัดคิดว่าระบบมันงงงงมากกว่า แต่นัดเข้าใจได้ว่าเกมนี้มันเป็นเกม gacha และเกมเกาหลีมันขึ้นชื่อขึ้นชื่อเรื่อง gacha อยู่แล้ว การการได้เงิน เพราะว่า progress เพื่อนๆจำเป็นที่ต้องมี สอง progression ด้วยกันนะครับ ก็คือ progress ตัวละครใช่ไหมก็คือลูกเรือแล้วก็ตัวแบบ admiral ของเพื่อนๆและยังไม่พอเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้อง progress เกี่ยวกับเรือด้วย และนัดไม่รู้ว่า end game มันจะมีการเหมือนกับ progress เกี่ยวกับการควบคุม town หรือเปล่าเพราะมันจะมีระบบเหมือนกับตีเรือการควบคุมเมืองการเหมือนกับควบคุมแบบเกี่ยวกับ resources ทุกอย่างเลยนะครับ อ่าเรามาดูอีกอันนะ Too long didn't read a mobile game port a dumb down Pokemon Nisai Uncharted Water Online Secure with Gacha Slap on top stay away คือพูดง่ายๆนะ เท่าที่นัดอ่านมาพัดหลาย ๆ อย่างนะครับ คนจะมีปัญหาเรื่อง gacha นะ The dev just removed the game from Steam to get rid of negative comment so here we go again คือมันเคยมันเคยมาแล้วใช่ไหมแล้วมันก็เอาลงมาอีกใช่ไหมครับ อ่ะเรามาดูเกี่ยวกับคอมเมนต์ดี ๆ กันดีกว่านะครับ พวกนี้ที่เขาเล่นเล่นไป what the fuck มึงเล่นไป ห้าร้อย กว่าชั่วโมง แล้วมึงก็รีวิวตอน ร้อยห้าสิบ ชั่วโมง คือพูดง่ายๆมึงเล่นมา ร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมง มึงรีวิว แล้วมึงก็ยังเล่นต่ออีก โอเค ผมนับถือใจคนนี้นะ คนนี้คนนี้รีวิวปุ๊บกูเลิกปั๊บเลยนะครับ คนนี้ถือว่าเป็นคนจริงนะ คนนี้นะครับเล่นเท่าเล่นเท่าไหร่รีวิวปุ๊บกูเลิกเลยนะครับ นัดชอบคนอย่างนี้มากนะครับ ที่เล่นได้ไปประมาณ สองร้อย ชั่วโมงหรือ ร้อย ชั่วโมง แล้วก็รีวิวแย่ๆ แล้วก็ไปเล่นต่อเพื่อแบบเหมือนกับไอ้เหี้ยกูแบบ เฮ้ยมันมันดีจริงหรือไม่จริงวะกูแบบเป็นไบโพล่าปะวะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ โอ้โห เรามาดูคอมเมนต์อันนี้เล่นน้อยกว่าผมนะ Yo LINE Game did not figure you be able to keep new features โอเค อันนี้ก็โอเคนะครับ อ่ะเรามาดูเกี่ยวกับข้อมูลดีๆนะครับ Decent selling game with tactic battle gacha is not as bad as people say ใช่ครับนะที่ว่ากับอ่า gacha มันไม่น่าจะเวอร์ขนาดนั้นนะ แต่แต่คนที่พูดไอ้ไอเนี่ยมันเล่น สี่ร้อย ชั่วโมง อันนี้ก็เล่น สี่ร้อย ชั่วโมงเหมือนกัน อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกับ personal issue บางคนอาจจะแบบเหมือนกับอันนี้ไอ้นี่อาจจะเล่น end game จริง ๆ นะอ่าประมาณนั้น ไอคนก็คือ first review April สองพัน ก็คือมันเพิ่งมารีวิวเมื่อกี้เองนะครับ ห้า ชั่วโมง So far I'm joining the the general reward especially if you are lucky in daily I already have ten million ducats in my bank account ก็คือมันมีเงินเยอะ คนรู้แล้วน่าจะมีเป็นพันล้านนะ That being said I'm still in beginning state โอเคแปดทับสิบนะครับ คนที่บอกว่าดีก็ดี คนที่บอกไม่ดีก็ไม่ดี อันนี้ก็ชิงช่องช้างเช้านะครับ อ่ะโอเค เราไปดูเกี่ยวกับตัวเกมกันดีกว่า นี่ก็ถือเป็นรีวิวคร่าวๆนะครับว่าคนคิดเห็นยังไงนะ ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง gacha นะครับ ส่วนคนที่ชอบนะนัทคิดว่าเขาก็น่าจะชอบเหมือนกับเป็นเกมแนวใหม่ๆ นั่นเองนะครับมันก็คือเป็นเหมือน Adventure Sailing แล้วก็อ่า Strategy แล้วก็ Turn Based นั่นเองนะครับผม อ่ะเราไปดูเกี่ยวกับตัว gameplay กันเลยดีกว่านะครับผม อ่าเราก็มาดูเกี่ยวกับเรื่อง Combat แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็น Combat แล้วก็ Tutorial ไปในตัวนะครับ ถือว่าเป็นระบบที่ทำออกมาได้โอเคนะครับ เพราะว่า การที่เราเริ่มต้น combat แล้วก็ tutorial ไปพร้อมกันจะทำให้เหมือนกับผู้เล่นไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าหรือคนที่อยากจะลองเกมแนว genre ใหม่ๆนะครับได้เหมือนกับคุ้นเคยเกี่ยวกับ combat นะครับแต่พูดได้ง่ายนะครับจากความรู้สึกแรกที่นัทได้ลองเหมือนกับเล่นเกี่ยวกับ combat แรกนั้นรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แอบงงงวยนิดนึงนะครับก็คือคือระบบมันแบบเหมือนเหมือนจะ straight forward หรือว่าเหมือนจะตรงๆ แต่สุดท้ายมันก็ไม่ตรงๆให้เราแต่เพื่อนๆเข้าใจปะคือเหมือนมันจะตรงๆ มันอธิบายดูเข้าใจแต่ก็ไม่เข้าใจอ่ะ นั่นแหละ อันนี้ก็คือเป็นความรู้สึกแรกของการเล่นเกมนี้เลยนะจะบอกว่านัทเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าเเข้ากับเกมได้ยากก็ว่าได้นะครับ ซึ่ง combat ของเกมนี้นะครับจะแบ่งเป็น สอง อย่างด้วยกันก็คือจะเป็นเหมือนกับเรือต่อเรือนั่นเอง เราสามารถใช้เรือยิง หรือว่าเรือชนกับเรือของฝั่งตรงข้ามได้ และอีก combat หนึ่งก็คือเหมือนกับเป็น combat ที่เราเอาเรือไม่สามารถที่จะทำลายเรือได้ เราสามารถที่แบบเข้าไปแล้วก็เหมือนกับต่อเสื้อต่อสู้นะครับต่อสู้เหมือนกับอ่าเขาเรียกว่านะลูกเรือกับลูกเรือของฝั่งตรงข้ามนั่นเองก็คือเหมือนกับเราขยับเข้าไปใกล้เหมือนมีดีเร้งแล้วก็เอาคนเข้าไปโยนเข้าไปแล้วก็ต่อสู้เหมือนกับในคลิปนั่นเองนะครับซึ่ง
What are you saying?
ในมุมมองนะนะคิดว่าเป็นระบบที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะ เพราะมันสามารถแบ่งเป็นสอง combat และถ้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับเพื่อนๆจำเป็นที่ต้องอัปเกรดเรือ แล้วก็ต้องอัปเกรดตัวละครไปในตัวก็คือเป็นเหมือนกับการเพิ่มหารายได้ monetization ให้กับตัวเกม แต่ถ้าในมุมมองของผู้เล่นก็คือทำให้เรามีอะไรเหมือนกับให้ progress นั่นเองไม่ว่าจะเป็นแค่เรืออย่างเดียวมันไม่พอมันก็ยังมีตัวละคร หรือว่าแบบคนเดินเรือ Admiral ลูกเรืออะไรต่างๆ ซึ่งถือว่าเป็นระบบที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ แต่นะขอตินิดนึงครับปัญหาใหญ่ก็คือเกมมันดูดูเหมือน seem like ก็คือดูเหมือนน่าสนใจ แต่พอเล่นไปจริง ๆ แล้วนะครับ โดยสาวก เอ็ม เอ็ม โอ ของนัทนะ ความรู้สึกแบบเออแนวเก็บเลเวลแนวผจญภัยนะนั้นรู้สึกว่ามันเหมือนขาดกลิ่นอายอะไรไปไม่รู้นิดนึงอ่ะเหมือนความรู้สึกเล็ก ๆ น้อยๆอ่ะแค่นั้นเองครับ อันนี้ในมุมมองของนัทนะ แต่ถ้าพูดโดยรวมแล้วโดยรวมแล้วนะคิดว่าโอเคนะโอเค แต่คือภาพ represent เนี่ย ถ้าเพื่อนๆดู cutscene ข้างบนนี่นะ cutscene trailer ทุกๆอย่างมันดูดีเกินไป cutscene trailer voice over มันดูดีเกินไป แต่ตัวเกมที่มัน represent มามันได้แค่นี้เองนั่นเองครับ น่าจะเป็นข้อเสียแต่ก็อย่างว่านะเกมฟรีนะครับ อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดู part ต่อไปเลยนะครับสำหรับ part ต่อไปนะ เพื่อนๆน่าจะเห็นภาพแล้วนะ part ต่อไปเนี่ย ที่น่าจะให้เพื่อนๆดูก็คือพอเราจบ tutorial ไปแล้วนะครับ แล้วมันจะเปลี่ยน cutscene นะครับ เราจะได้เลือกเหมือนกับ Admiral หรือว่าคนเดินเรือหรือว่าตัวละครหลัก หรือถ้านัดเรียกง่ายก็คือฮีโร่ของเรานั่นเองมีอยู่ ห้า ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งมันมีการแบ่ง tier แล้วอ่ะ tier ที่มันเก่งๆ ก็คือจะไม่ได้โบนัส แต่ถ้าสมมติเพื่อนๆ เลือก tier ที่มันอ่อนมาหรือความสามารถน้อยกว่าแบบเอออย่างเช่น เก่งแค่เรื่อง trading เก่งแค่เรื่องค้าขาย เก่งแค่เรื่องเจรจาก็อาจจะได้เหมือนกับโบนัสเป็นคริสตัลนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นการแบ่งแยก ซึ่งเราสามารถที่จะเปลี่ยนฮีโร่ตอนหลังได้นะครับเพื่อนๆ อ่ะ อันนี้ก็คือเหมือนกับคร่าวๆนะครับ อ่ะ เราไปดูกันต่อเลยนะครับ ไปดูต่อนะสำหรับระบบแรกนะครับ cutscene ตัวเกม อย่างเนี้ยบอกไป cutscene แบบเริ่มต้นเนี่ยออกมาดูดีมาก แต่พอเรามาเล่นเกมจริง ๆ นะครับ ภายในเมืองเราเล่น ทู ดี นะครับ และ story นะครับนะต้องบอกเลยว่า story เป็นอะไรที่ ไม่น่าดึงดูด อ่ะ ไม่น่าดึงดูดแล้วก็ดูงงงงงวยงวยนะครับ อ่ะ โอเค อันนี้ก็คือจบแล้วนะ อ่ะเรามาดู
I am an officer of.
เกี่ยวกับระบบต่อไปก็คือระบบ monetization นะจะพูดไปเหมือน
No.
กับตามเหมือนกับคลิปข้างบน
I am a pirate.
เลยนะเหมือนกับวิดีโอที่นัททำซึ่ง
I am an officer of.
ต้องบอกว่าตอนเล่นอ่ะนัดงง
No.
มากแล้วก็นัดไม่รู้ว่าจะจับโฟกัสไหนก่อน
I am a pirate now.
ซึ่งนัดต้องเล่นไปก่อนแล้วก็เหมือนกับซึมซับแล้วก็ค่อยมาเหมือนกับ voice over ก็คือเหมือนกับมาพูดอย่างนี้อีกทีนะครับอ่ะซึ่งระบบต่อไปที่นัดจะมาพูดถึงก็คือจะ
I will have my revenge.
เป็นระบบเกี่ยวกับเรื่อง gacha นั่นเองครับเกมนี้นะครับไม่แปลกครับมี gacha ซึ่ง gacha เท่าที่นัดสังเกตเห็นถ้าสมมติ gacha ที่เราได้ของฟรีเนี่ยก็คือมันจะสามารถเปิดได้ของกีกี้ทั่วไป และอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับเป็นลูกเรือของเรานั่นเอง ลูกเรือสามารถที่จะเป็นหัวหน้าเดินเรือได้นะครับซึ่ง เปอร์เซ็นต์การ drop เนี่ยถือว่าน้อยมากๆนะครับ คือเพื่อนๆแทบจะไม่ได้ S เลยนะ เท่าที่นัดดูอันนี้นัดเหมือนกดฟรีแล้วก็เพื่อนมันกดฟรีได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า อันมั้ง และ Currency นะครับยังมีการแบ่งเป็น สอง อันก็คือเป็นคริสตัลฟรีแล้วก็คริสตัลแบบเติมเงินนั่นเองนะ ถือได้ว่าถ้าเพื่อนๆไม่เคยเล่นเกมแนว gacha เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีคริสตัลฟรีกับคริสตัลเติมเงินนะครับ และถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเปิด Limited Banner หรือว่า Banner อะไรที่มันโกงอ่ะเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องใช้เหมือนกับคริสตัลเติมเงินถูกต้องไหม ซึ่งเกมจะไม่ค่อยแจกนะครับ ยกเว้นบางเกมที่เหมือนกับเป็นมีกิจกรรมรายวันรายปีรายเดือนอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนคริสตัลฟรีที่ได้จากการเหมือนกับทำ quest นู่นนี่นั่นเสร็จครับ ก็สามารถที่จะเปิดได้เหมือน Standard Banner นั่นก็คือ banner ทั่วไปที่ไม่มีตัว Limited หรือตัวโกงนั่นเองครับ ซึ่งระบบเนี้ยเอามาจากเกม gacha ญี่ปุ่นโดยเฉพาะเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยเล่นเกม Fate Order หรือว่าเกมหลายๆอย่างครับ เพื่อนๆจะเห็นภาพได้เลยนะครับ และเกมนี้มันแอบ buggy เหมือนกันนะ คือแบบเหมือนเดินเดินไปมันก็ค้างๆอยู่นะครับ อ่า แล้วก็นั่นก็ลองเล่นมันมันก็ค้างเยอะแต่ก็คือภาพคือระบบอะอ่ะเอาแบบเหมือนสั้นๆ ระบบมันเยอะมาก interface เป็นอะไรที่มีเยอะมากๆ เมื่อ quest โชว์ให้เพื่อนๆ ห้า อันอะแล้วมีสิ่งที่ต้องทำแบบ โอ้โห มุมขวาบนนู่นนี่นั่นนั่นรู้สึกว่ามันเยอะเกินไป information มันเยอะเกินไปในการที่เราจะ digest ต่อให้มันเป็นแค่เกมมือถือก็ตามนะครับอ่าเกมมือถือที่มันแบบ cross platform เล่นในคอมได้เนาะซึ่งถ้าถามนัดว่าความเหมาะสมของเกมนี้ควรที่จะเล่นในไหนนัดนัดพูดได้เต็มปาก ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เล่นบนมือถือมันจะบังคับได้ง่ายกว่าไม่ว่าจะเป็นการ
I am an officer of.
control ของเรือหรือว่าอะไรแต่หลาย
No.
ต่างมันมันมันเหมาะกับการเหมือนกับเล่น
I am a pirate now.
touch screen มากกว่าในการที่เราจะมาเล่นบนคอมนะครับ การเล่นบนคอมนั้นรู้สึกว่าคอมมันแรงเกินไปกับกราฟิกที่เราได้จากเกมนี้นะ อันนี้ในมุมมองของนัทนะครับ แล้วก็ quest แรกที่นัทได้ทำนั้นรู้สึกว่า มันงงอ่ะ เพื่อนๆต้องใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้า นาทีในการที่เพื่อนๆจะเจออ่า monster ตัวแรกในการที่เราจะต้องสู้ไม่ใช่
I am an officer.
monster ตัวแรกเขาเรียกว่าเรือลำแรกมากกว่าในการที่เพื่อนๆจะเจอแล้วก็จะกำจัดแล้วก็มอนเขาเรียกว่าเรือลำนั้นหรือว่าศัตรูของเรามันก็กีกี้มากๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นเหมือนการสรุปคร่าวๆเลยนะครับ ถ้าให้คะแนนนะครับในช่วงของเกมฟรีกากหรือเปล่านะครับของนัทนะนัทรู้สึกว่าอันนี้เกมฟรีที่ถือว่ากากนะครับอ่านี่รีวิวตรงๆนัทคิดว่ามันไม่มีคือระบบมันดูน่าสนใจแต่พอเล่นไปจริงๆแล้วมันไม่ใช่ type ของนัทเลยอันนี้ personal opinion นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เห็นข้อดีแล้วรู้สึกว่าเกมนี้สนุกก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะเล่นเล่นเกมนี้เป็นประมาณชั่วโมงหนึ่งนะหรือเพื่อนๆอาจจะบอกว่าเฮ้ยเกมดีๆเราควรจะเล่นแบบเกินเกินสิบชั่วโมงมันถึงจะสนุกอ่ะอันนั้นมันก็แบบเวลาเรามัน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 ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นถ้าเกมมันสนุกนะเล่นสิบนาทีมันก็สนุกนะครับเพื่อนๆเคยเป็นไหมอ่ะประมาณนั้นนะอันนี้ก็คือจากการที่นัทได้เล่นประมาณชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆนะครับนัทก็รู้สึกว่า เกมนี้ is a no no for me แต่เท่าที่นัทสังเกตดูจาก world chat อะไรหลายๆหลายๆอย่างนะนัทรู้สึกว่าเกมนี้นะครับ คนญี่ปุ่นเล่นเยอะมาก คือเยอะมากๆในแชทโลกเนี่ย นัทเห็นแต่คนญี่ปุ่นพิมพ์เอาก็มันก็น่าจะเป็น niche market หรือว่าเป็น market ของเขานั่นเองนะครับอ่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเกมนี้นะครับ มีเกมอะไรมาแนะนำให้นัทลองเล่นนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับ ยังไงวันนี้นัทขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ขอฝาก Wish Trade เกม อ่าเขาเรียกว่า Uncharted Water Origin ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม
Everyone raise your weapons! I show no mercy! Taste my vengeance! Stay calm. We can still make it out alive.
Your orders, Admiral. Ready? Fire!
Is that all you've got? I'll become an undying flame!